สวัสดีครับ บรรยากาศช่วงเช้าของงัวพ่อว่านพ่อว่านกลับมาและเด้อพี่น้องหลังจากไปหาเล่นสงกรานต์มาอุ้ยม่วนหลายพ่อว่านว่ามื้อนี้มีมาฝากสองโคมเป็นงัวงามเด้อพี่น้อง มาเบิ่งโคมแรกกันก่อนครับ นี่งัวงามครับ แม่สมแล้วได้จักเดือนพ่อว่าน แม่สมประมาณเดือน สามอาทิตย์เนาะบ่ทันพอเดือนครับ แม่สมไปแล้วบ่ทันพอเดือน ลูกนี่เด็ด เด็ดแห้งครับ ลูกครับเป็นลูกสาวครับไว้เจ็ดแปดเดือนบ่ ลูกช็อกโกแลตเจ็ดแปดเดือนเด้อพี่น้อง แม่สูงเท่าใดพ่อว่าน สูงร้อยสี่สิบง้อลูกแรกเนาะครับเนาะ ลูกแรกครับ แม่สมได้สามอาทิตย์ครับโคมนี้พ่อว่านเปิดไว้เท่าใดครับ สามหมื่นสามพันบุ้ยงามของเพิ่นอีหลีครับ นี่พ่อว่านหลังจากหยุดเล่นสงกรานต์ได้งัวงามมาฝากพี่ฝากน้องครับโคมแรกครับสามหมื่นสามพันลูกช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ ลูกเจ็ดแปดเดือนแล้วแม่สมได้สามอาทิตย์ครับ แดงบ่มีหมองเปรี้ยวเลยพุ่นน่ะแดงสำๆเลย แดงสดๆง้อหูแห้งครับเชื่องดีทั้งแม่ทั้งลูกลูกใส่เมาให้เรียบร้อย
เสี่ยง
โอ้หน่วยการดีแห้งลูกช็อกโกแลต แม่ก็สีแดงเหลี่ยมยุบๆเลย แม่สูงเท่าใดก็ครับ
ร้อยสี่สิบ
สูงร้อยสี่สิบง้อลูกแรกครับพี่น้องครับ
บ่มีปานได้กี่ตมติด
สามหมื่นสามพัน ง้อปอดดีบ่มีด่างบ่มีเปรี้ยวเลยพุ่นน่ะกีบเล็บขอเท้างามดี สดเป็นสด จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวง โอ้เด็ดแห้งครับโคมนี่สามหมื่นสามไผหางัวเลี้ยงงัวหูงัวอนาคต โทรหาพ่อว่านเด้อโคมนี่ครับพี่น้องครับ สามหมื่นสามพันนี่คืองัวโคมแรกครับ โอ้ยลูกเด็ดแห้งครับ ให้ลูกดีแห้งแม่นี่จ่ายลูกดีสุดยอดเลย การจ่ายลูกของเพิ่นนี่สุดยอดพุ่นน่ะ เบิ่งบันท้ายครับเบิ่งบันท้ายเพศดำทั้งแม่ทั้งลูกเด้อ นี่ เพศดำทั้งแม่ทั้งลูก สามหมื่นสามพันครับ นี่ไผเห็นคลิปนี้ฝ้าวโทฝ้าวโทครับพี่น้องครับง่วงงามง่วเป็นตะเลียงแห้ง พิกัดบ้านหนองแสงครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญพุ่นนะโอ้งามแห้งนะครับสามหมื่นสามพันง่วเป็นตะเลียง หาแนวนี้ไปไว้คอกไว้ลักครับพี่น้องครับ นี่นาเลี้ยงสุดๆหูก็หู บ่ดื้อบ่ซน แม่สมได้สามอาทิตย์ มันสมโตหรือสมหลอดเพราะว่า ทับโตมาเด้อครับ ที่เดียวติด ที่เดียวติดครับ ทับโตนี่ว่าต้องห่วงน้ำเสื้อหลาย ลูกแรกจึงสมหลอดครับ ลูกช็อกโกแลตครับตัวนี้ครับ นี่ ส่งฟรีสองร้อยโลคือเก่าครับ อ่าโคมแรกแหกมานครับหลังสงกรานต์ นี่เพราะว่าเริ่มหางัวงามมาอีกแล้วครับ เพิ่นจะจัดตะที่เด็ดมาเด้อบัดนี้ครับไผ เอฟ ซี งัวงามครับเฝ้าโทรหาพ่อว่านเด้อนี่เป็นตะเลี่ยง โคมแรกผ่านไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโคมที่สองครับเด็ดคือกันครับโคมที่สองครับ ไปครับโคมที่สองครับ อ่ามาเบิ่งโคมที่สองครับโคมที่สองก็เป็นงัวงามคือกันครับโคมนี่สามหมื่นสี่พันครับลืนกันอยู่ ลืนกันอยู่พันเดียวครับพี่น้องครับสามหมื่นสี่ลูกช็อกโกแลตคือกันครับโคมนี่ครับเด็ดคือกันครับสูงร้อยสี่สิบพุ่นล่ะ แม่แม่แม่ขึ้นแล้วครับอาทิตย์ก่อนนี่เห็นน้ำย่วยอยู่ เห็นน้ำย่วยเบ้าตึงมาเห็นน้ำย่วยอยู่ ขึ้นแล้วรอบนึงครับเพิ่งได้อาทิตย์หนึ่งนี่ละสามหมื่นสี่พัน รอบต่อไปพี่น้องเอาไปผสมเอาโลดครับ ว่าลูกสองนี่ละนี่ สามหมื่นสี่พัน ลูกช็อกโกแลตคือกันลูกไว้สองเดือน งอปีละลูกครับโคมนี่ขึ้นไว้ ขึ้นไว้หูดีเชื่องดี สีดีแดงซ้ำๆเลย นี่สามหมื่นสี่พันโอ้ยพอซื้อแห้งครับ ไผยก สนใจก็ยกชุดเลยก็ได้เด้อจ่ายทั้งสองชุดเลยก็ได้ครับงัวเป็นตะเลี่ยงหมดทั้งสองชุดครับพี่น้องครับสิได้ไปที่เดียวเลย นี่ สามหมื่นสี่พันชุดที่สองครับ ผู้น่ะลูกเป็นตะเอาแห้งน้ำนมแม่ดีแห้งครับ ลูก หนาตึดๆเลย ลูกช็อกโกแลตหนาปึดเลย อุ้ย ลูกได้สองเดือนก็กลัวแม่ขึ้นแล้วครับได้อาทิตย์หนึ่งนี่ละ ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว นี่สีสันบ่ต้องห่วงครับโคมนี่ครับ สามหมื่นสี่ครับแข้งขาประกันให้ทกถอนครับสิบห้ามือเด้อ งัวลูกสองยืนอยู่นี่แหละครับ โอ้ยาวอัดลาดเป็นตะเลี่ยงครับสองชุดนี่เป็นตะเลี่ยง แดงมาทั้งสองชุดเลย นี่ใครเห็นคลิปนี่ก็โทรหาพ่อว่านเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเบาตึงจัดส่งให้ครับส่งฟรีสองร้อยโลทุกชุด ก็เป็นตะเอาแห้งเลยสองชุดนี่ นี่ ต่อไปพ่อว่านสิหาแต่สีแดงๆนี่มาให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ สิเล่นง่วงงามเด้บัดนี้ สิคัดเกรดง่วงงามมาให้พี่น้อง เอฟ ซี นี่ไผมาง่วงงามติดตามพ่อว่านไว้เด้อ พูดนะบุ้ย ต่างข้อย่นเป็นย่นย่นเป็นย่น บรรยากาศสดๆครับอยู่คอกงัวพ่อว่านครับถ่ายในคอกมื้อนี้เนื่องจากข้างนอกแดดแห้ง ฮ้อนแดดบ่ไหวครับ ผู้ชายนี่ บ่ไหวครับแดดแห้งหลาย สีแสบตาครับ สีงัวแสบตาแห้ง สุดยอดครับมื้อนี้มีมาฝากสองโคมนำกันครับ สามหมื่นสามกับสามหมื่นสี่อ้าวมาโคมใด หรือยกชุดเลยก็ได้ครับ นี่พ่อว่านรอรับสาย ด่วนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงกับพ่อว่าน จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนคือเก่าครับสวัสดีครับผม